อาปากรอ
แล้วมันดูดปาก
ยำค่ะ
เอาปาก เอาเพื่อคุมข้างบน เอาน้ำจิ้มน้ำตาล
<laughs>
หวานไหม หวานไหม
ติดใจได้จากร้านอ่ะ
มาพอตเตอร์เอาลุงแจ็คจับให้ โอเคเอา จับนะลุงแจ็คปล่อยนะโอเคเอา
เดี๋ยวปล่อยให้มันนี่ก่อนลูก
พี่ไม่เอาแล้ว
พี่แจ็คปากดำริบบิ้นจะเอาขวดเบียร์ออกให้แม่
มีที่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวมันหกใส่จับดี
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมเออน่าเห็นไหมเด็กว่าอร่อยจริงพี่ นี่ของพี่เอาช็อตหนึ่งของพี่ก่อนมา
มันกัดออกยากมาก
รีบอย่าเพิ่งให้มันพ้นมือรีบกินเลยเดี๋ยวมันพ้นมือ
หันหน้ามาพี่ลิฟ ริบบิ้นหันหน้ามา
เอา
มันย้อนแสงไงนี่
ไม่ต้องถ่ายก็ได้
อ่ะแล้วแต่ ดิ้นหลดตกอดกินด้วยจ้า
ไม่เป็นไรล้างใหม่
มาถึงคิวอ้อยละ ลองมาดิ้นนะผมจะปล่อยนะ
เตอร์อีกไหม อร่อยอร่อย
อร่อยไหม เอามาเป็นเตรียม